นำโดยพนักงานนอซ่อหญิงหลักชิน
พี่น้องภาคีเครือข่ายสวนยางที่ตรงนี้ตลอดถึงปากใต้ที่จังหวัดปากใต้จะดำเนินยืนยัดชุมนุมต่อไปแต่แผนต่อไปขั้นตอนที่เราจะยกระดับอย่างไรหลังจากวันเราข้อปิดเป็นความลับไม่สามารถจะตอบให้พี่น้องได้แต่วันนี้เราในนามพี่น้องประชาชนอำเภอชะอวด เราให้คำตอบอย่างชัดเจนก่อนที่เรามาแถลงข่าวครับเราบอกพี่น้องเลวว่านันทวุฒิบอกว่ารอยยีแต่ถ้าเราเจรจาครับพี่น้องกับรัฐบาลไว้รับผิดชอบเขาข้อต่อรองเราลงมาเพียง100 100 01หรือ100 บาท100เราพร้อมครับพี่น้องเขายืนยันว่าเป็นมาติโอเคเราก็พร้อมที่จะเปิดสถานที่ตรงนี้เพื่อความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคณะตั้งมดตั้ง14จังหวัดปากใต้จะยุติการชุมนุมไม่มีการกันไว้ต่อไปครับ ว่า รัฐ แบ่งเสียแล้ว หรือว่าเราจะจุ่มพรว่า ไม่ใจก็ปั้นเล่แล้ว